สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนนะคะ ประจำสัปดาห์ในครั้งนี้เนี่ยเป็นการมอง outlook ของช่วงต้นปี 2557 นะคะ ซึ่งก็จะเปิดมาด้วยสัปดาห์ที่มีวันทำการเพียงแค่ 2 วันทำการนะคะ ก็ขอมอง outlook ให้ยาวกว่านั้นไปนิดนึงแล้วกันนะคะ ระหว่างวันที่ 2 จนถึงวันที่ 10 มกราคมนะคะ 2557 นะคะ เริ่มต้นปีใหม่นะคะ แต่ว่าน่าเสียดายว่าตลาดหุ้นไทยเราเนี่ยยังคงได้รับแรงกดดันจากด้านการเมืองภายในที่ล่าสุดก็ยังไม่ได้มีวี่แววว่าจะได้ข้อสรุปกันเท่าไหร่นะคะ เรื่องของการชุมนุมของกลุ่มกปส.นะคะ ยังคงดำเนินต่อไป ส่วนท่าทีต่อเรื่องของการดำเนินการในทางด้านสภาเรื่องของการเลือกตั้งเอง ตรงนี้ก็ถือว่าอาจจะเริ่มมีความไม่แน่นอนหรือว่าความสั่นคลอนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในแง่ของกกต.ที่ออกมาเสนอข้อคิดเห็นในเรื่องของการเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปจากวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็อาจจะมีการดำเนินการเพื่อที่จะทำให้มีการเลื่อนออกไปนะคะ ซึ่งตอนนี้ถ้าจะให้มองก็คงจะเป็นลักษณะของการลาออกของกกต.นะคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เกิดสุญญากาศทางด้านการเมืองเกิดขึ้น ความไม่แน่นอนเรื่องของวันเลือกตั้งเนี่ยก็อาจจะมีผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนอยู่บ้างนะคะ ความกังวลใจที่มีอยู่เนี่ยทำให้เรามองว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะยังคงอยู่ในสภาวะซบเซาจนกว่าที่จะมีภาพที่ชัดเจนมากขึ้นไปในทางใดทางหนึ่งทางด้านการเมืองนะคะ ซึ่งในระหว่างทางเนี่ยก็คงต้องจับตาดูเรื่องของการชุมนุมใกล้ชิดนะคะ เพราะว่าก็เริ่มมีบ้างสำหรับความรุนแรงที่เกิดขึ้นเป็นระยะนะคะ อย่างเช่นการปะทะกันเกิดการมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ แล้วก็ล่าสุดมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตไป1ท่านนะคะ ตรงนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นสถานการณ์ที่มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็คงเป็นปัจจัยหลักที่กดดันตลาดและยังคงต้องการการติดตามต่อเนื่องอย่างใกล้ชิดนะคะ ส่วนปัจจัยภายนอกเองเนี่ยในช่วงต้นปีเนี่ยก็คงจะเริ่มต้นในเรื่องของการพิจารณาการเรื่องการปรับลดตัวมาตรการ QE นะคะที่เฟดได้ตัดสินใจไปแล้วเมื่อการประชุมครั้งล่าสุดในช่วงปลายปี 2556 นะคะการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยคิดว่าตลาดหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยตอบรับข่าวในเชิงลบไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีเริ่มการตอบรับในเชิงบวกบ้างแล้วจากการที่มีมุมมองในเชิงบวกต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจของสหรัฐเองนะคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราคิดว่าไทยคงจะไม่ได้รับอานิสงส์ตรงนี้มากนัก เพราะว่าเรามีประเด็นทางด้านการเมือง อีกส่วนหนึ่งก็คงเป็นลักษณะของ emerging market นะคะที่ได้รับในเรื่องของประโยชน์จากเรื่อง flow ของต่างชาติเข้ามาค่อนข้างเยอะในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นการปรับพอร์ตตรงนี้เนี่ยอาจจะมีการเกิดขึ้นอีกระลอกหนึ่งแต่ว่าก็ไม่อยากให้ panic มากนะคะเพราะว่าถ้ามองเรื่องของการขายปรับพอร์ตของนักลงทุนต่างชาติดำเนินการมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ยก็ถูกขายออกไปร่วม 200,000 ล้านแล้วนะคะในปี 2556 นะคะก็คงเป็นทั้งประเด็นทางด้าน QE ด้วยประเด็นทางด้านการเมืองด้วยนะคะผสมกันเพราะฉะนั้นเรื่องของการที่ต่างชาติจะปรับพอร์ตออกไปอย่างรุนแรงมากๆเนี่ยก็อาจจะ น้อยลงนะคะคิดว่าแรงกดดันตรงนี้อาจจะมีเหลือไม่มากนะคะเพราะมีปรับไประดับหนึ่งแล้วแต่ไม่ได้บอกว่าจะสิ้นสุดนะคะเพราะว่าคิดว่าแรงขายก็อาจจะยังคงมีอยู่จากในเรื่องของการเมืองบ้านเราที่เป็นตัวกดดันหลักนะคะเพราะฉะนั้นการเทรดหุ้นในช่วงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ายังคงอยู่ในภาวะซบเซาเพราะฉะนั้นการเลือกหุ้นเนี่ยคงต้องเลือกตัวที่มองว่ารายได้หรือว่าผล ตอบแทนผลกำไรเนี่ยมาจากภายนอกเป็นหลักจะได้ฟื้นตัวขึ้นตาม global recovery นะคะหรือว่าในส่วนของหุ้นที่ดู defensive มีเงินปันผลใน yield ที่ดีๆรองรับนะคะตรงนั้นก็น่าจะได้รับผลกระทบที่น้อยกว่านะคะเพราะฉะนั้นหุ้นที่เราเลือกมาเนี่ย3ตัวนะคะก็ส่วนใหญ่จะเน้นไปทาง yield ที่ดูค่อนข้างดีหรือว่าเป็นตัวที่ มีรายได้หลักมาจากต่างประเทศนะคะเพราะฉะนั้นปลอดจากเรื่องของแรงกดดันทางด้านการเมืองนะคะภายในประเทศของเราเองตัวแรกที่เราแนะนำนะคะก็คือตัว KTB นะคะตัวนี้เนี่ยอยู่ในกลุ่มแบงก์ก็จริงนะคะแต่ว่าถ้ามองในแง่ของ yield แล้ว dividend yield ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะจ่ายครั้งเดียวนะคะต่อปีเพราะฉะนั้นหลังจากประกาศงบไตรมาสที่4ในช่วงต้นปี57เนี่ยก็น่าจะเริ่มมีการเล่นในเรื่องของ dividend นะคะซึ่งเราคาดการณ์ว่าปีนี้น่าจะผลประกอบการของปี56เนี่ยน่าจะจ่ายได้ประมาณ1บาท10สตางค์นะคะก็คิดเป็น yield ก็น่าจะได้ราวๆสัก 6% นะคะถ้ามองในแง่ของผลประกอบการไตรมาสที่4เนี่ยอาจจะไม่ได้ดูโดดเด่นมากถึงแม้ว่าสินเชื่อจะเติบโตได้ดีต่อเนื่องเพราะว่าล่าสุดณสิ้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็ยังมองเห็นการเติบโตอยู่ 12.5% นะคะ year to date ซึ่ง ถ้าเทียบกับเป้าหมายที่ KTB วางไว้ว่าทั้งปีจะเติบโตประมาณ 7-10% ก็ถือว่าได้ทะลุเป้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่า ตัวผลกำไรเนี่ยจะมีเรื่องของกำไรพิเศษจากเงินปันผล กำไรพิเศษรายได้พิเศษจากเงินปันผลนะคะแล้วก็ค่าไถ่ถอนกองทุนวายุภักษ์เข้ามาแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย KTB ชอบที่จะตั้งสำรองไว้ค่อนข้างมากในไตรมาสสุดท้ายของปีนะคะก็มีความเป็นไปได้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเข้ามาทำให้กำไรที่มากเป็นพิเศษเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูตื่นเต้นมากนะคะแล้วก็ในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในช่วงปลายปีด้วยนะคะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่โดยมากมักจะเกิดขึ้นค่อนข้างมากในช่วงปลายปีเพราะฉะนั้น ไตรมาสที่4เนี่ยกำไรอาจจะดูไม่ได้โดดเด่นแต่ว่าสินเชื่อเนี่ยเติบโตได้ดี ค่อนข้างที่จะเด่นเหมือนกันนะคะแต่ว่าที่เน้นหลักๆที่เราแนะนำก็คงเป็นเรื่องของ dividend yield นะคะ ราคาพื้นฐานเนี่ยเราให้ที่25 บาทนะคะ แนวกรอบการเคลื่อนไหวเนี่ยก็ให้เทรดที่ 16.50 บาทถึง 16.20 บาทเป็นแนวรับนะคะแล้วก็แนวต้านเนี่ยอยู่ที่ 18.70 บาทนะคะ cut loss ที่16 บาทค่ะตัวที่2นะคะที่แนะนำเป็นตัว BJCHI นะคะก็คือ BJC Heavy Industry นะคะตัวนี้เนี่ย แนะนำทั้งในแง่ของหุ้นที่ให้ Dividend Yield ที่ค่อนข้างสูงแล้วก็แนะนำทั้งในแง่ของรายได้นะคะที่อิงกับปัจจัยภายนอกมากกว่าไม่ก็คงจะปลอดจากประเด็นทางด้านการเมืองภายในนะคะเพราะว่าตัว BJCHI เนี่ยรายได้หลักมาจากออสเตรเลียนะคะแล้วก็มีแนวโน้มเรื่องของการเซ็นงานได้เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ backlog ล่าสุดเนี่ยก็ครอบคลุมรายได้ทั้งปีของปี56ไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น ตัวปี57เนี่ยมุมมองต่อไปในอนาคตเนี่ยก็ยังคิดว่ายังมีการเซ็นงานเพิ่มอีกนะคะแล้วงานส่วนใหญ่มาจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นก็คงจะปลอดจากเรื่องของการเมืองภายในไปได้ระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้ามองระดับราคาเองตอนนี้เทรด PE แค่ประมาณ8เท่านะคะให้ Dividend Yield เกือบ 7% ทีเดียวนะคะก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับช่วงที่ตลาดค่อนข้างมีความผันผวนแล้วก็มีแรงกดดันจากทางด้านการเมืองค่อนข้างเยอะนะคะราคาพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่41 บาทนะคะกรอบเทรดเราให้แนวรับที่ 33.50 บาทจนถึง 33 บาทนะคะแนวต้านอยู่ที่ 37.25 บาท จนถึง 39 บาทนะคะคัทลอสที่ 32.50 บาทนะคะ ตัวสุดท้ายที่เราแนะนำนะคะคือตัว Glow พลังงานนะคะ GLOW นะคะตัวนี้เนี่ยอยู่ในกลุ่มโรงไฟฟ้าก็แน่นอนว่าเป็นหุ้นที่ค่อนข้าง defensive เพราะว่าจะให้ yield ที่ค่อนข้างดีแล้วก็สม่ำเสมอนะคะอย่างของ Glow เนี่ยเราคาดการณ์ว่า ในช่วงปันผลครึ่งปีหลังของปี56เนี่ยน่าจะจ่ายได้ประมาณ 2.91 บาทนะคะคิดเป็น yield ก็จะอยู่ที่เป็น unannualized นะคะ yield ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4% นะคะถ้าคิดเป็น annualized ทั้งปีมันก็จะมากกว่านั้นอีกครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ให้ dividend yield ที่ค่อนข้างสม่ำเสมอและอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงด้วยนะคะมองแนวโน้มของผลประกอบการบ้างนะคะว่าปีนี้อาจจะไม่ได้ดูโดดเด่นมากแต่ปีหน้าเนี่ยน่าจะดีขึ้นชัดเจนนะคะเพราะว่าจะมีปัจจัยบวกจากการกลับมาผลิตมากขึ้นของโรงไฟฟ้า HHPC นะคะซึ่ง เมื่อช่วงไตรมาสที่4ปี56เนี่ยมีผลกระทบให้ต้องหยุดไปนะคะในเรื่องของสายส่งนะคะก็จะกลับเข้ามาผลิตในส่วนของ Keko One เองนะคะ ซึ่งปีที่แล้วปี56เนี่ยมีการหยุดซ่อมบำรุงไปนะคะตั้งแต่ไตรมาส1จนถึงไตรมาสที่3ปี56เนี่ยก็จะกลับเข้ามาเดินเครื่องเต็มที่นะคะตรงนั้นก็จะเป็นผลบวกต่อในส่วนของผลประกอบการในปี57นะคะแล้วก็ในส่วนของธุรกิจโคเจนด้วยนะคะซึ่ง สามารถไปทำสัญญาซื้อถ่านหินเนี่ยได้ในราคาต่ำนะคะจากปี56ที่อยู่ที่ประมาณ85เหรียญต่อตันนะคะก็ลดลงมาเหลือ79เหรียญต่อตันนะคะเพราะฉะนั้นแนวโน้มผลการดำเนินงานในปี57เนี่ยก็จะดีขึ้นได้ต่อเนื่องนะคะ ในส่วนของราคาพื้นฐานนะคะก็อยู่ที่ 85 บาทนะคะกรอบเทรดในระยะสั้นนะคะ 66.75 เป็นแนวรับนะคะแนวต้านก็อยู่ที่ 74-75 บาท cut loss อยู่ที่ 66 บาทนะคะก็คือหุ้น 3 ตัวที่เรานำเสนอเข้ามาแต่ว่าภาพโดยรวมของตลาดเนี่ยถือว่ายังเป็นการเทรดอยู่ในกรอบ downtrend นะคะเพราะฉะนั้นการเทรดหุ้นในช่วงนี้อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษนะคะแล้วก็ในแง่ของแนวรับแนวต้านเนี่ยแนวรับแรกเนี่ยคงอยู่ที่ low เดิมของปี 2556 ก็คือแถวแถว 1,260 จุดก่อนนะคะในส่วนของแนวต้านเนี่ยก็คงไปที่ 1,320 ถึง 1,340 นะคะนักลงทุนก็อาจจะต้องเลือกในการจำกัดพอร์ตในการเทรดในระยะสั้นเอาไว้ไม่ให้ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะตอนนี้เราให้ไว้ที่เพียงประมาณ 25% นะคะแต่ว่าต้องไม่ลืมว่าประเด็นทางด้านการเมืองเนี่ยเป็นสิ่งที่ คาดการณ์ได้ค่อนข้างยากถ้ามีการพลิกผันของสถานการณ์ไปในทางใดทางหนึ่งคือถ้าเปลี่ยนเป็นทางบวกเนี่ยโดยสถิติแล้วในอดีตเนี่ยตลาดหุ้นตอบรับค่อนข้างเร็วมากแล้วก็จะดีดตัวขึ้นอย่างแรงนะคะเพราะฉะนั้นก็คงต้องจับตาอาศัยการจับตาอย่างใกล้ชิดต่อไปนะคะจนกว่าจะพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ